เอ๊ะ
ขอบใจมากว่ะเพื่อน
มึงได้ข่าวไอ้ผิงยังวะ
เขาอะไรวะ
เดี๋ยวนี้ไอ้ผิงเป็นถึงเจ้าของบริษัทแล้วนะเว้ย
มึงได้ยินเขามามั่วเปล่า
ตอนแรกกูก็ไม่เชื่อนะเว้ย เมื่อสองวันก่อนอ่ะ กูเห็นมันอยู่กับผู้จัดการบริษัทสุดท้ายด้วย
จริงเหรอวะ
จริงดิ เดี๋ยวนี้มันไปได้ดีแล้ว เป็นถึงเจ้าของบริษัท แล้วมึงดูกูกับมึงดิ แต่งตัวดูดี เดินตลอดไปวันๆงานการก็ไม่มี เฮ้ย มึงว่าถ้ามึงกับกูไปขอความช่วยเหลือจากมัน มันจะช่วยไหมวะ
นี่มึงล้อกูเล่นหรือเปล่าเนี่ย มันจะดีเหรอ มึงจำไม่ได้ไง ว่ามึงกับกูเคยทำอะไรมันไว้
เฮ้ยผิง
มึงไม่ได้ยินเหรอวะ ที่ไอ้กูเรียกอะฮะ กินอะไรฮะ
นี่กูไปทำอะไรให้พวกมึงวะ ถึงเที่ยวรังแกกูอยู่ได้นะ
อ๋อนี่มึงเถียงเหรอฮะ
เฮ้ย ช่างมันเถอะเน็ต
ฝากไว้ก่อนนะมึง
ไป
งั้นเราลองไปหามันดูไหม
ไปดิ
ไป
เฮียจงครับ นี่คือเอกสารที่เฮียจะเซ็นลงโฆษณากับบริษัทเรา เดี๋ยวเฮียดูก่อนนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเฮียก็ช่วยเซ็นให้หน่อยเนาะ
ได้ครับ ได้ครับผม สัญญาผมดูเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
ขอบคุณครับเฮียชง ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เช่นกันครับ
งั้นไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้าไปนะ
ครับครับ
ฝากดูแลเขาด้วย เดี๋ยวอีกสักพักฉันจะตามเข้าไป
โอเคครับ
เอก
ฮะ
งั้นกูเข้าไปดูสถานการณ์ก่อนนะ
ไปดิ ไปเน็ต ยังไงมึงก็พูดจาเขาดีๆนะเว้ย
เออรู้แล้วนะ มึงรอแป๊บ เฮียผิงครับ
อ้าว นึกว่าใครเน็ต มาได้ไงวะเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
เอ่อ พี่ผิง ตอนนี้ชีวิตพี่ผิง ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เอ่อ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกเฮียผิงสิครับ ถึงจะถูก โห นาฬิกาสวยมากเลยนะครับ
ตอนนี้มามีเรื่องอะไรวะเนี่ยเน็ต หมายความว่าไงวะชมกูขนาดเนี้ย
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เรื่องเมื่อก่อนผมกับเอกที่เคยดูถูกเฮีย และหาเรื่องเฮียไว้ หวังว่าเฮียคงจะลืมมันไปแล้วนะครับ ตบนี้ สำหรับแทนคำขอโทษนะครับ ถ้าถ้าเฮียยังไม่พอใจเฮียตบผมได้เลยนะครับ
ไม่ต้องหรอกเว้ย เรื่องในอดีตน่ะ กูลืมมันไปหมดแล้ว นั่งก่อนสิ
ครับ แสดงว่าเฮียผิงให้อภัยผมแล้วใช่ไหมครับ
กูให้อภัยมึงตั้งนานแล้วแหละ ว่าแต่มาหากูตั้งไกลมีเรื่องแค่นี้เองเหรอ
เอ่อคือว่าบริษัทเฮียผิงพอมีตำแหน่งว่างให้ผมสักตำแหน่งไหมครับ
ที่มึงมาวันนี้ เพื่อต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม มึงไม่ได้มาสำนึกผิดจริงๆใช่ไหม แต่ช่างเถอะ เรื่องสำนึกอะไม่สำคัญอยู่แล้ว ว่าแต่มึงต้องการตำแหน่งอะไรล่ะ
เรื่องนั้นผมไม่ซีเรียสครับเฮีย ขอตำแหน่งผู้จัดการสักตำแหน่งหนึ่งก็ได้ครับ
ตำแหน่งผู้จัดการ นี่มึงล้อกูเล่นนะบ่ายเน็ต มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้หรอกนะ แต่เรื่องนี้กูตัดสินใจเองไม่ได้ กูต้องถามนายกูอีกทีนึงอ่ะ
เฮียเป็นถึงเจ้าของบริษัทสุดท้ายไม่ใช่เหรอครับ ทำไมเรื่องนี้ตัดสินใจเองไม่ได้ครับ
ใครบอกมึงว่ากูเป็นเจ้าของบริษัทสุดท้าย
ผมได้ยินว่าเอกบอกว่าพี่ผิงเป็นเจ้าของซอยสุดท้ายวันนั้นยังเจอพี่ผิงอยู่กับผู้จัดการบริษัทซอยสุดท้ายเลยครับ
ใช่ นั่นมันผู้จัดการของผมเอง มึงก็ได้ยินจากคนอื่นมาอีกทีใช่ไหม วันนี้ กูจะพูดความจริงให้มึงรู้เรื่องสักที จริงๆแล้วอ่ะ กูไม่ใช่เจ้าของบริษัทอะไรหรอกนะ กูเป็นแค่พนักงานของบริษัทซอยสุดท้าย
อะไรนะ มึงเป็นแค่พนักงานบริษัทซอยสุดท้าย แล้วมึงจะเก้มเหมือนเจ้าของบริษัททำไมวะฮะ
ไอ้เน็ต มึงนี่มันยิ่งกว่ากิ้งก่าเปลี่ยนสีนะเว้ย กับคำแม่งไวชิบหาย สันดานนิสัยมึงนี่ ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเว้ย
มึงพูดอะไรระวังปากมึงด้วยนะ มึงจำได้ไหมกูเคยตบมึงยังไงอะฮะ
หยุดนะ
ผู้จัดการ ผู้จัดการซอยสุดท้ายใช่ไหมครับ ไล่มันออกเลยนะคนนี้นิสัยมันไม่ดี มันชอบโกหกและโกงคนอื่นไปทั่ว
ไอ้เน็ตมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ ไม่ว่าไอ้ผิงจะเป็นพนักงาน หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัท มึงก็ไม่สมควรไปพูดกับเขาอย่างนี้ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าก่อนเข้ามา ให้ระวังคำพูดมึงดีๆ
มันเป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกนะพี่
ท่านประธานคะ มีลูกค้ามารอพบท่านนานแล้วค่ะ เห็นบอกว่าจะมาคุยเรื่องโฆษณาค่ะ
โอเค
ท่านประธานครับ
ไอ้เน็ต วันนี้มึงทำให้กูตาสว่างสักทีแล้ว สันดานมึงนี่มันไม่เปลี่ยนจริงๆนะเว้ย ทีแรกกูกะจะช่วยมึงอยู่ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรา และเห็นว่ามึงเป็นคนบ้านเดียวกันกับกู แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วว่ะ กูดูแล้ว คนอย่างมึงไม่เหมาะกับบริษัทนี้หรอก มึงไสหัวไปจากบริษัทนี้ได้ละ ส่วนเอก ถ้าไม่มีงานจริงๆมึงมาทำงานที่บริษัทกูได้นะเว้ย ฝากด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับบอส ที่ช่วยผม เอก นี่บอสกูเอง ขอบคุณบอสอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นเอกสาร ที่ผมเตรียมมาให้บอส เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้ามีขาดตกตรงไหนแจ้งผมอีกทีนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก คนแบบนั้น สมควรโดนแล้ว